ก่อนเข้าก็ต้องเปลี่ยนรองเท้า
สวัสดีครับมาคาเฟ่แมวนะครับวันนี้ครับ
ทำไมเอาอย่างเงี้ยเหรอเอาหน้าอย่างเงี้ย
พามาคาเฟ่แมวนะครับ
เตอร์ตรงนี้ครับ
สำหรับคนที่ทาสหมาทาสแมวนะครับ
มันทำอะไร
ออกเนี่ย
หื
ใส่
โอ้โห
รองเท้าเตอร์ขึ้นมา
ป้ามันต้องป้าต้องไม่ต้องเอาเอียงอย่างเงี้ยเวลาเป็นออกจอมันจะเป็นอย่างเงี้ย
น้องใส่ถุงเท้าอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนใส่ทับไปอีก
ใส่ทับไปเลยลูก
ต้องเปลี่ยนถุงเท้า ใส่ถุงมือ
น่ารักอะ ไป หมีจับตรงนี้หน่อย
มือเตอร์ได้
มือไม่สมส่วน
อย่า
น่ะกระโดดอยู่
พัตเตอร์ พัตเตอร์ ดูกฎก่อนนะมาเล่ากฎก่อนนะ เขาห้ามกระโดด ห้ามกระโดดห้ามส่งเสียงดัง
พัตเตอร์ยังเป็นอย่างเงี้ยเขาไล่ออกแน่
เขาไล่ออกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ ห้ามพูดเสียงดังห้ามไปจับอะไร ไม่ได้
สวัสดีครับพิมพ์แก้ว แฟมิลี่ครับวันนี้เรามาครับ มาคาเฟ่แมวคาเฟ่หมามีทุกอย่างครับมีทุกอย่างเลย ข้าวอะไร อะไรครับ
เปิดประตู แต่พี่ก็เปิดให้ พัตเตอร์พัตเตอร์
ตกใจ สวัสดีหมา
มาเปิดประตูเข้าไปเดี๋ยวพี่เขาเปิดให้
ไม่ฝาก
ไอ้ฉี่อะไรหรือเปล่า ไม่ครับผมเชิญนะครับ
ครับมา
หลบน้องหน่อย เตอร์ ถอย เข้าในเลย ข้างใน ไม่ออกครับ ลงดูแล้วครับ เอามาหาน้องเร็วหาน้องเร็ว ไปหาน้องเร็ว นั่งเล่นหน้าครับต้องลงพื้นหน้าครับผม
นั่งเลยลงไป
ไปเร็วเล่นน้องเร็วขอให้ดีขึ้นจับน้องตัวใหญ่แล้ว ชอบขึ้นจับ
ข่าวข่าว
น้องตัวใหญ่ลูกน้องตัวใหญ่ แต่ว่า จับได้เลยครับผม
ตัวลงไปเร็ว
นั่งเลยพัตเตอร์นั่ง เตอร์เตอร์นี่มาหาป๊า
หมีเหมา หมีเหมียว หมีเหมียวเหมียวอุ้ยวันอะไรเนี่ย
หืม ต้องถามพี่เขา
เด็กที่นี่ชอบนั่งแต่คะลูกค้าแค่นั่งขัดสมาธิเขาก็จะมานั่งเอง
อืม พัตเตอร์ เตอร์ถ่ายให้ป๊าหน่อย ไม่น่ารักอะพัตเตอร์ตัวเนี้ย
มันจะกลับไหม
ไม่ค่ะ
อุ้ยพัตเตอร์ พัตเตอร์ เตอร์
โอเลี้ยงห้ามเนี้ยของพี่นะ
อ่ะให้ถ่ายป๊าหน่อย
หมา อู้เจ็บตัวเลย
เออดูดิตัวเนี้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก น้องแมวมาแล้วน้องแมว ไม่ตัวดิ
น่ารักอ่ะอะไร
ตึ๊ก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 
โอเลี้ย
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ง
เอาเอาพัตเตอร์ ลุยปลาแล้วอ่ะ
ลุยมาแล้วลุยลุย ลุยครับโอ้น่ารัก นี่ครับนี่ครับตัวนี้ โอ้ยน้องหมา
จง
อืม
ใครคนเก่งใครคนเก่ง ใครคนเก่งใครคนเก่งตา
เติมอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะเพียวนะมันเหมือนมันตูดมันโล่งมันต้องแบบเนี่ยดูดิ
เล่นอยากจับนกมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ดูมัน
เตอร์
เล่นนกเวลาจับมือเลย ต้องลอง
เหมียว
ต้องมีครับนกมันเจ็บไหมอะนกอ่ะ
ไม่เจ็บหรอก
ต้องนี้นกมัน
ทำไมอ่ะเนี่ยดูสิ จูงไปเลยลูก ไก่เหรอ ไม่ได้บอก พี่ว่าเหรอนะ ดูแลแค่หลังนะคะ
ตัวคนเรา
อืม
ตัว
พัตเตอร์
มันไม่กิน
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้มันกัดละ
สุดจัง
ต้องหมีจิงโจ้ มาดูจิงโจ้ดิ จิงโจ้ไม่เตะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จิงโจ้ไม่เตะ
เตะค่ะลูกค้า ตาหัวกันหน้าอกแม่นะคะไม่ได้หลังนะคะ
จิงโจ้ ตัวเลย
อุ้มน้องได้ลูก นี่ไงเนี่ยขอพี่เขาอุ้มตรงเนี้ย
พี่ครับมันไม่กัดใช่ไหม ตัวนั้นจับไม่ได้
ถามพี่เขาก่อน
สองตัวจับได้เหรอ
นี่เขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย เหมือนลิง อ๋อ ลิงกระรอก
เอาอีกมา
แล้วตัวนี้ครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่มองไม่มอง
เมียแคท เมียแคท
เมียแคท เมียแคท
เอามองครับไม่ครับมอง มองนี่
น้องน่ารักอ่ะ
ใช่น้องขนลวก
น้องน่ารัก
หนักมาก
เย้ถ่ายไม่อยู่
ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวพี่ ตัวนี้แล้ว
ตัวนี้น่ารัก น่ารักน่ารัก
ใช่ครับโฟกัสแต่เล็บนู่น
เออ
น้องมันติดน้องมันไหมติดน้องมันติดน้องมัน
เลิกกันมา
จับไปจับไปมากับเรามากับเรากับหมาน้อย
น้อง
นี่ เลียมือเลยเหรอ
เจอค่ะ
เฮ้ยมาเลีย
เอาละเอาละอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
เลียเสื้อผ้าแล้วไหม
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
อันนี้อันนี้
เอาอะไรอ่ะ
อุ้มนั่น ตัวใหญ่เลยแบบอันนี้
โหนี่
โอ้โหแต่ยังไปเลย ได้ยินเสียงไหม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กองขึ้นตัดแล้ว กอง
อุ้มน้องระวังนิดนึงนะครับ บางตัวเขาจะไม่ชอบการอุ้มเขาผมบางตัวเขาจะสวน
ขึ้นตัดแล้วไปแล้ว
อืม
สองไม่ตายยัง โอ้ยบอกของคนนี้วิ่งแล้วไง ได้แบบได้ยินเสียงแบบดุๆขึ้นหน่อยเอาแล้วคนนี้ปีนแล้วเริ่มปีนแล้ว อะไรนะครับ
อืม
เข้าห้องนี้ไหม โซนๆหน่อยนะห้องนู้นนะ โซนๆนะครับผม
หมา หมา
สองไปนะตัวเราอะ
ทำไมมันไม่ชอบ
ไปที่สอง
ชอบเขาชอบ
นี่เร็ว
เห็นไหมเขาชอบ
เนี่ย ยืนหน้าประตู
ชอบให้น้องลูก
เตอร์เตอร์ เตอร์
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
นะ
นี่ตัวไปไหนครับ นี่จะไปไหนแล้ว
อืม นอนข้างกันแล้ว
สะดุ้งตอนตื่นนี่แหละ
นอนเลยข้างๆเลยข้างกันเลย
ดื้อ
บัตเตอร์
เอาละครับมาด้วย ออกมาเร็วออกมาเร็วนะครับออกมาเร็ว
อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับเรียก
เป็นเด็กฟอกค่ะลูกค้า
อ๋อฟินิกฟินิก
หนูอย่าอุ้มน้องแบบนั้น อุ้มน้องแบบนี้ไม่ได้นะคะแต่ถ้าหนูจะอุ้ม
เขาบอกว่าจะถีบ
ไม่ถีบหรอก <laughs> น่ารักอะวัตเตอร์
น่ารักแทน
น้องก็น่ารักอะ
โอ้ยอีกแล้ว แต่น้อง
มันไม่ถีบใช่ไหมเนี่ย
ต้องถอดถุงมือค่ะลูกค้าแล้วจับแน่นๆหูข้างหลัง
อ๋อ
ห้ามจับหัวนะคะน้องกัดค่ะ กัดจับหัวไม่ได้ ยังไม่หมด อ้าวจุดเดียวใช่ ไอ้พวกเนี้ยกลุ่มสีขาวเนี่ยคือเนี่ย ทั้งวัน
สวัสดีครับ
บัตเตอร์ไปนู่น เตอร์นู่นไปนู่น
ระวังระวังตัว
เหมือนนาซาเลยอะเตอร์
ตาค่ะตาค่ะ
ไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดดบอกแล้วไง
เก็บแล้วนะนี่
น้องบอกไปเล่นแมวแล้วนะครับ อุ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก น่ารัก
เตอร์ดูดิ
ดูนะครับแมวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แมวแมวแรก
อ่า
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ พิมพ์แก้ว แฟมิลี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ